เราไปดูลูกค้าท่านนี้กันบ้างนะคะ จัดสุดอีกแล้ว4กรอบเน้นๆรัวๆเลยค่ะพระปิดตาสำหรับใครที่อยากได้แบบ3หูนะขอแนะนำเลยนะคะกรอบสไตล์แบบทรงกลมที่ทำมาแบบสำเร็จรูปนะคะ ก็คือพระปิดตาเมฆสิทธิ์ของหลวงพ่อทับวัดอนงค่ะสำหรับพระทรงปิดตานี่นะคะ กรอบทองแบบ 80% นั้นยังไม่มีทำขึ้นมาแบบพอดีเป๊ะๆนะคะ ดังนั้นหากใครอยากจะใส่ในสไตล์แบบ3หูก็อาจจะต้องเลือกเป็นทรงที่เขาทำมาเป็นแบบทรงกลมหรือทรงไข่นะคะ หากโรงงานทำอัปเดตขึ้นมาจะรีบเอามาให้ทุกท่านได้ทำได้ใส่กันเลยทีเดียวค่ะสำหรับราคากรอบทองแบบ3หูแบบนี้ของ 80% ก็จะอยู่ที่งบประมาณ 6,000 ไปปลายจนถึง 7,000 รับส่วนลดเพิ่มอีก 300 บาทในช่วงเดือนนี้ที่จัดโปรโมชั่นค่ะ และสำหรับใครที่นำพระมาต่อนะคะสำหรับพระปิดตาในกรอบ 80% เนี่ยจะต้องเป็นพระที่มีน้ำหนักไม่เยอะมาก ดังนั้นแล้วหากใครมีพระที่ค่อนข้างหนักนะคะหรือขนาดใหญ่ซอแนะนำว่าให้ลูกค้าตัดใจทำแบบงานขึ้นมือ 90% หนาๆไปเลยก็จะเหมาะสมกว่าค่ะ เรามาต่อกันที่องค์ที่ 2 เลยนะคะ ลูกค้าต่อด้วยพระอาจารย์แจ้ทรงหนังหนุมานค่ะกรอบนี้นะคะก็มีแบบพร้อมเปลี่ยนหน้าร้านทั้ง 80% และ 90% เลยนะจ๊ะก็จะเป็นแบบคลาสสิกแบบนี้ ราคาเรียกก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 ไปปลายจนถึง 7,000 ต้นๆ ขึ้นอยู่กับน้ำหนักทองนะคะ ของแต่ละกรอบที่ถูกทำขึ้นมาสำหรับ option เสริมนี้ก็คือ option ก้ามปูที่ลูกค้าสามารถที่จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะก้ามปูนี้จะเพิ่มอำนวยความสะดวกสำหรับลูกค้าที่อยากจะเปลี่ยนพระบ่อยๆ องค์ที่เราสามารถเปลี่ยนใส่ได้ทุกวันโดยการนำห่วงพระใส่เข้าไปในก้ามปูเลย เขาก็จะตอบโจทย์สำหรับคนที่มีพระเยอะมากๆ ซึ่งก้ามปูนี้ก็มีทั้งแบบหมุนได้และหมุนไม่ได้ก็อยู่ที่ความชอบนะคะ และก็จริตของแต่ละท่านค่ะ อีกอย่างก็จะเสริมความยาวของพระให้ดูสง่างามขึ้นมาอีกด้วยนะคะ มีทั้งหลายขนาดเลยทีเดียว องค์นี้นะคะเป็นกรอบในสไตล์หลวงพ่อปานค่ะ หลวงพ่อปานก็จะสังเกตได้ว่าก็เป็นพระผงที่ตรงมุมทั้งสี่จะถูกตัดแบบโค้งมนเล็กน้อย เพราะฉะนั้นกรอบบางร้านถ้าหากไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของพระก็อาจจะยัดเป็นกรอบทรงสี่เหลี่ยมธรรมดาที่มุมแหลมๆมาให้กับลูกค้านะคะนั้นหากพระผงของใครเป็นซีรีส์ที่มนมนนิดนึงก็ต้องเป็นทรงแบบนี้ถึงจะสวยแล้วก็พอดีกว่าค่ะขนาดของกรอบประเภทนี้นะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไซส์เล็กไปจนถึงไซส์ใหญ่เลยพระผงก็จะไม่เน้นอัดแน่นฟิตเปรี๊ยะจนเกินไป จะต้องเผื่อพื้นที่ของอะคริลิกให้มีพื้นที่อากาศได้หายใจ หรือว่าสำหรับการแกะในครั้งต่อๆไป ก็จะไม่เกิดอันตรายต่อองค์พระค่ะ อีกองค์หนึ่งก็เป็นทรงสมเด็จนะคะ ที่เป็นทรงหัวมุมมีความแหลม เรียกว่าเป็นขนาดที่ไซส์และลงตัวแล้วก็พอดีเลยทีเดียวนะคะ4องค์จัดไปแน่นๆเน้นๆกับกรอบพระ 80% ที่เลี่ยมแบบครบเซตกับซอแถมพระหลวงปู่หลิวให้อีกหนึ่งองค์จ้าคุ้มค่ามากนอกจากได้ส่วนลดก่อนละ 300 แล้วยังได้เต่าหลวงปู่หลิวไปบูชาอีกนะคะกราบขอบพระคุณลูกค้าที่ตั้งใจมาใช้บริการยกเซตที่ห้างทองรักสิริคลองหลวงปทุมธานีอีกหนึ่งแฟนพันธ์แท้ของเราที่ตั้งใจเดินทางมาเลยจ้า